คอยบอกหัวใจ ว่าไม่ใช่วันของเรา ก้มรับความเศร้า สู้กับความเหงาไปก่อน เมื่องานเสียหลัก ความรักก็โดนตัดรอน ความแพ้เที่ยวมาบั่นทอน ขอวอนหัวใจอย่าท้อ ทุกอย่างต้องรอ เจ็บก็หลบมุมซ่อมใจ สู้เขาไม่ได้ ก็อย่าไปโทษใครก่อน โชคไม่ยืนข้าง เส้นทางเต็มด้วยดงตอ วันนี้แรงเราไม่พอ ต้องรอไปก่อนใจเอ่ย เจ็บให้คุ้นเคย แต่ขออย่าเอ่ยคำยอม ช้ำเพื่อฝึกซ้อม ให้ใจพร้อมสู้คำเย้ยอาจเสียน้ำตา แต่อย่าเสียกำลังใจเลย สิ่งหวังยังไม่ลงเอยท่องคำว่าสู้เอาไว้ คอยปลอบหัวใจ ว่าไม่ใช่วันของเรา วันนี้ซึมเศร้า แต่เรายังมีวันใหม่ ชีวิตยังอยู่ ต้องสู้ให้เป็นนิสัย
โอเคนะครับ ก็เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้มีติดตั้งทั้งหมดหลายคันเลยนะครับสำหรับรถ 4 ประตู เรามาดูชุดโปรคันนี้กันเลย คันนี้ติดตั้งเป็นชุดนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับแต่ราคาปกติ 70,000 บาทนะครับ ปรับลดเหลือเพียง 53,900 บาทนะครับ sub bass Exad 12 นิ้วซีรีส์ 2022 Power Amp 1500.1 ขับ sub 120.4 ขับเสียงกลางนะครับ pre เป็น Exad EX 77 2022 นะครับ Power Amp เสียงกลางนะครับ จะขับลำโพงทั้งหมด 2 คู่แล้วก็แหลม 2 คู่นะครับ คู่หน้าเป็น 8 นิ้ว orion คู่หลัง 6.5 นิ้ว orion นะครับ เสียงแหลมเป็นของแบรนด์ orion นะครับ สนใจก็จับจองคิวได้เลย ชุดนี้มีแถมฟรี damp foil มูลค่า 6,500 บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกนะครับ 2 บาน คู่หลังนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่ตู้ mobile แทนนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น 8 นิ้วนะครับ ติดตั้งวันเดียวเท่านั้นนะครับ รับรถโดยประมาณก็1 ทุ่มนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ